วันนี้บ่าวบ้านนาได้เมนูต้มไก่พี่น้อง ต้มเป็นโต ต้มไก่ใบขามอ่อนพี่น้อง โอ้ย ได้มาเป็นโตใหญ่พี่น้อง โอ้ย ฮ้อนๆพี่น้อง โอ้ย ป๊าด เครื่องเผาพี่น้อง สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม วันนี้พบกับบ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บครับ วันนี้บ่าวบ้านนาได้เมนูต้มไก่พี่น้อง ต้มเป็นโต ต้มไก่ใบขามอ่อนพี่น้อง โอ้ย ได้มาเป็นโตใหญ่พี่น้อง โอ้ย ต้มแบบใส่ใบขามอ่อนพี่น้อง ใส่เครื่องเผาพี่น้อง พริกเผา พริกขั่ว พริกเผา กระเทียม หอมบัวพี่น้อง กับแต่แจ่วมาจ้ำเลยน้อง มา แซ่บๆบ่าวบ้านนาพี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนๆนี่ก็ครับผม มา มา โอ้ย เป็นตาแซ่บขนาดพี่น้อง ตัวใหญ่เลยพี่น้อง โอ้ย ขออนุญาตซอยครับ โอ้ มาพี่น้องมา แซ่บบ่าวบ้านนาพี่น้อง โอ้ย อื้อหือ ฮ้อนๆพี่น้อง โอ้ย ป๊าด มาครับ มา แซ่บๆบ่าวบ้านนา อายตวนๆเลย น่องใหญ่พี่น้อง ป๊าด ตาแซ่บคัก สุดยอดพี่น้อง แซ่บ เครื่องเผาพี่น้อง ต้มส้มใส่ใบขามอ่อนพี่น้อง สุดเท่านั้น แซ่บบ่อย่างคักพี่น้อง ใส่มันอ่อยแนวนี้เลย แซ่บๆ จังหวะนี้พี่น้อง โอ้ย ต้มฉีกกินเป็นโตนะพี่น้อง มันแซ่บ สุดยอดพี่น้อง เปื่อยแน่อยู่ สุดยอดพี่น้อง โอ้โห มาพี่น้องมา แซ่บๆกันครับ กินข้าวต้มไก่พี่น้อง แซ่บๆเลย ส้มปล่อยครับ หอมพี่น้อง นัว แซ่บ มาพี่น้องมา โอ้ย เปื่อยอยู่พี่น้อง เครื่องแบบเผาพี่น้อง กระเทียม หอมแดงพี่น้อง พริกแห้งนำพี่น้อง ข่าเนี่ย หอมๆ บ่ได้ถ่ายตอนทำให้พี่น้องเบิ่งครับ ตอนแซ่บพี่น้อง โอ้ สุดยอดเลย นัวๆ เลยพี่น้อง พี่น้อง ซดบ่าวบ้านนาพี่น้อง โอ้ย ส้มปล่อยม่อนคอ แซ่บบ่ค่อยเลยพี่น้อง แซ่บแฮง กกเวนพี่น้อง แซ่บแฮงพี่น้อง ข่าอ่อน ทุบใส่เป็นหัวเลยพี่น้อง ใส่เป็นหัวเลยหอม โอ้ยพี่น้อง ซี้นเขาโอ้ยนัวดีพี่น้อง แซ่บคักครับ หาวิธีเขานะ ปีกพี่น้อง โอ้ย เห็นปีกมันนี่ แซ่บคักครับ โอ้ย หอม หอมเครื่องเผาพี่น้อง เครื่องเผา เครื่องคั่ว ใส่หอมๆ แซ่บๆ ครับผม สูตรบ่าวบ้านนาพี่น้อง เสียดายบ่ได้ถ่ายตอนทำให้พี่น้องเบิ่งพี่น้อง แซ่บคักอีหลีพี่น้อง สุดยอดเลย อุปกรณ์การบินปีกมัน ต้มเป็นโตแนวละพี่น้อง มาสีกแห้นกินมันแซ่บ ได้ฟีลบรรยากาศบ้านเฮาเลย ส้มปลาไหลดีครับ จัดกระโนนก้นเลยพี่น้อง ก้นใหญ่นี่ สีกแนวเลยพี่น้อง โอ้ย เปื่อยอยู่พี่น้อง กระโนนก้นพี่น้อง ป๊าด ของแซ่บเลยครับ แซ่บคัก พริกเผาพริกขั่วใส่พี่น้อง หอมๆเลย ใบขามอ่อนนำ แซ่บหลาย สุดเท่านั้นพี่น้อง ซี้นคักเห็นนัวๆ ใส่แน่เลยพี่น้อง มีแฮงยาวๆ ซดน้ำต้มพี่น้อง ส้มปลาไหล หอมเครื่องเทศพี่น้อง นัวคักครับผม แซ่บแฮงพี่น้อง สุดยอดคัก หนังมันดีครับ ข้าวหลุดมือแล้ว ใบขามอ่อนพี่น้อง เก็บมาสดๆจากต้นเลย สุดยอดคักอีหลีพี่น้อง ของแซ่บแบบอีสานบ้านนาพี่น้อง ต้มไก่เป็นโต ต้มใส่ใบขามอ่อนพี่น้อง ใส่เครื่องเผาหอมๆ สีกแนว แซ่บหลายครับผม เบิ่งตัวข้างใน ปอดพี่น้อง ปอด มันๆ พี่น้อง โอ้ มีห่วงไข่พี่น้องข้างใน ห่วงไข่หน่อย มันเป็นมันพี่น้อง พี่น้อง ซดแซ่บๆ กันครับผม สุดยอดพี่น้อง แซ่บแฮงพี่น้อง ต้มไก่ ต้มเป็นโตพี่น้อง ต้มเบิดโต ใส่เครื่องหอมๆ ใส่ใบขามอ่อนพี่น้อง เอา จัดเป็นเมนูแซ่บๆ มาฝากพี่ตอนน้องคือเก่าครับผม มักกะไลค์ ถูกใจกะแชร์พี่น้อง ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ บ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บ channel ไว้นำเด้อครับผม ผิดพลาดประการใดบ่าวบ้านนาก็ขอโทษขออภัยไว้นำหลายๆ ครับ จัดเป็นเมนูแซ่บๆ มาฝากพี่ตอนน้องครับวันนี้ เอาครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง เอาไว้พบพ้อคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม